สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมเอิทไซติ้งแล้วก็
น้องนิวครับ
วันนี้น้องนิวจะพาพี่มาตกปลาที่ไหนครับผม
คลองหลังบ้านแล้วก็หลอดท้องนาปู่ครับ
หันดูสภาพตอนตื่นเช้านะครับ ตาปรือเลยทุกคนดูหน้าน้องดิ ง่วงไหม
ง่วง
แล้วดูหน้าไอ้นี่ดิเป็นไรน้ำลายยืดเหรอ
ไม่ได้ติดข้าว
ลงไปเล่นตรงนู้นปะลงไปเล่นในคลองไป เฮ้ย มาทุกคนเราพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเหยื่อตกปลากัน กับรอกตัวนี้ รอกตัวนี้เราจะเอามาตกกันประจำนะช่วงนี้นี่รอกน้องนิวคลิปที่แล้วที่ผมเอารอกไปให้น้อง ดีใจมากไหม
ดีใจมากครับ
ดีใจมากเดี๋ยวไปรอดูในคลิปเอาเองนะวันนี้เราจะมาลุยตรงนี้เลยทุกคนมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนทุกคน
ไปได้ก็
นี่คลองนี้เลยตรงนี้มันจะเป็น ช่องคลองนะน้องบอกว่ามีชะโดด้วย แต่วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ
หมดหรือยัง
ฮะ
หมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> ตรงนี้จะมีชะโดไหมเนี่ยน้องนิว มีคอกด้วยเหรอ
โตแล้วอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนมาตกลงข้างคลองมันนะครับคนดูดิปลาอยู่ข้างตลิ่งด้วยเห็นปะ แต่จะออกมากัดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกไงตามมาเลยโหมันไม่เอาอ่ะตามแต่มันไม่เอา โอ้โหมันไล่มาเป็นคลื่นเลย หือ อะไรหลุดอะ อะไรหลุด มาอะไรหลุด ว้าวดูตรงนี้มุมนี้โคตรดีอ่ะเหมือนจะมีปลาด้วยนะ เดี๋ยวผมต้องลองตีดูทุกคนมุมนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลย น้ำนิ่งด้วย ไม่สามารถบอกได้เลยจริงๆว่าจะมีปลาหรือเปล่า ล่วงน้ำเหรอ ได้ปลายัง เงียบกริบเลยไม่มีกัดพี่บ้างเลยอ่ะ
หนูโดนกัดหลายรอบแล้วแต่ กัดไม่โดนสักที
ตรงนู้นพี่ตีอยู่ตั้งพักหนึ่งไม่มีตัวกัดเลย เฮ้ยปลาไปไหนหมด
ผมไปตีตรงนู้น ของสามไม้
กัดเลยเหรอชะโดปะ
ไม่รู้อ่ะมองไม่เห็น
วันนั้นที่เองได้ชะโดเองเอาเหยื่ออะไรเล่น
นะ
บัตเบดเหรอ
เออแต่พังเลย
พังไปแล้ว
ใช่
อุ้ยนั่นลง
ทำเองอ่ะ พังไปเลย
อุ้ยเฮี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 ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วทุกคน โอ้ยเฮียสายฟู
ทุกคนนั่งตายค่ะมอบ เปิดไปเลย
ชุบ
สอบหมูอ่ะ
ตัวนี้ยังไม่แสบเท่าอีกตัวนึงอยู่ที่บ้านนะ
มันน่าจะออกมาจากทุ่งหญ้าทุ่งหญ้านี้มีปลา
ใช่
ใหญ่
อยู่ข้างในซุก
เฮ้ยเมา
พี่เห็นแล้วตอนแรกมันขี่รถไปทางนู้น
ซื้อของยังไง อุ้ย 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 หัวเน่าหมดแล้ว อุ้ย โอ้ยก็อุ้ยนี่มันนิ้วขาหมู
หายไปเลยอ่ะ
เรื่องจิต
อุ้ย โอ้ อุ้ยลูกชะโดป๊อก ไอโดป๊อกไอโดป๊อก
เห็นไหมพี่
เออมีโอ้ลูกไอโดป๊อก ดูดิ
ผมบอกแล้วว่ามีจริง
สุดยอด
นี่เพิ่งจะหลุดแม่มาประมาณ 2-3 วัน
เนี่ยดูดิโหเป็นไงให้ดูชัดๆนะทุกคน โอ้ ดูดิดูหน้าดูเทียบกับหน้าไอคิวเห็นปะ
อุ้ย มันเปิดแขน
จะเสียงดังทำเพื่อ
มันเปิดไม่มันเปิดไง
จะต้องไปอาบน้ำแล้วอย่างเงี้ย
พี่เอิร์ธ
เป็นไงนิว
ทำไม่คิวไงเนี่ย
สวยไหม ก็ไปล้างดิก็ไปเช็ดสิ
แล้ว
ตัวนี้ประมาณโลช่างไหมพี่เดี๋ยวผมไปยกกิโลมาให้
พี่เอิร์ธทำทำไม
โลนึงเลยเนี่ยตัวเนี้ยเอากล่องมาให้พี่หน่อยดิ
แล้วว่าสุก
โอ้ยทำไมแกทำอย่างนี้ล่ะ
แล้วทำไมแกทำอย่างนี้
ฉันแค่หยอกเล่นนะแก ว้าดูดิชะโดป๊อกตัวนี้น่าจะประมาณสัก60 กิโลนะตัวเนี้ย
เดียวถึงเลยเหรอ
ฮะ
ยกมือเดียวไหวเลยเหรอ
60 กิโล
60 กิโลยกมือเดียวถึงไหวมาให้น้องนิวเอาไปเก็บก่อนนะน้องนิวเอาไปเก็บไป
ครับ
เอาไปทั้ง gripper เลย
ผมไม่เอาไปหรอกตัวเนี้ยมันผมจะเอาสักประมาณ 1,000 โลขึ้นไง ตัวนี้ก็ตัวเด็ก
ผมไปละได้ปลาแล้วกลับบ้านจบคลิปนะ
ๆอ้าว
เนี่ยได้ gripper ฟรีด้วย
ผมไม่ตกแล้วผมได้
โหได้
เนี่ย
ปลาผมไปแล้ว
ไปจริงแล้ว
กระเป๋า
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหไปแล้วครับ
เอาไปหมดแล้วเอาไปหมดเลย เหลือแต่เหยื่อเอาเหยื่อติดอีกโอ้โห อย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าคลองนี้น้องนิวบอกว่าจะพาผมมาตกนะแล้วก็ได้เรื่องจริงๆเลยใช่ไหมอีคิว
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างที่เมื่อกี้ โดนปลาสัมผัส ที่แขนเข้าไป
โอ้โห รู้สึกว่าเขิน
เขินปลา
ใช่
เพราะว่า
เพราะว่า ช่างมันเถอะ
อะไรของมัน
มันเปิดแขน
ไหน เอ็งบอกว่าวันนั้นเอ็งตกได้ตัวกี่โลนะน้องนิว
ไม่ถึงโล
ตัวที่เอ็งถ่ายให้พี่ดูใช่ไหม
ใช่ไม่ถึงโล
แต่ลายสวยนะ
แต่2 ตัวละ
ผมได้ตัวเดียวเองทุกคนอยากจะหาสักชะโดสัก100 กิโลอ่ะมีป่ะแถวเนี้ย
100 กิโลเหรอ
โอ้ยเยอะกว่านั้นอีกพี่วันนั้นกัดลูกตาอยู่คุ้ม
เป็นไง
ถามจริงเหอะ
กัดโคตรแรงอ่ะ
กัดแรงป่ะ
แรงเลย
มันจะป.3มันรู้กิโลยัง
เออ
มึงรู้กิโลยังฮะ100 กิโลเลยนะเว้ย ตัวเท่าคนเลยนะอ้วนกว่าเองอีกอะ
ใหญ่กว่าคนอีกมั้ง
แล้ว
เอาละอะไรกัดอะไรกัดอะไรไล่กัดลูกปลาอะไร อู้ จบแล้วขี้หมู ขี้หมู ขี้หมูปะ
ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ไปกว่า
ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง
ใครได้ สวัสดีครับ
น้องเมามา
ใช่ครับ ไปเปล่าพี่
ไปไหนไปไหน
ไปตกปลาหมายวิ่ง ไม่เป็นไรครับพี่ยังตกเลย
ยังไง หมายเงี้ยเหรอ
เป็นไรอ่ะ
เออ
เป็นไรวะลองแม่งเลย
เอามันเลยไหม
เอาเลย
ไป
ไปเอ้ย
ไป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 
กูวิ่งเหมือนกันเลย
เอาไงวะ
ไปตอนนี้
หมายวิ่งของแท้ไหมอย่างเงี้ยฮะ
ของแท้ครับ
เอาละครับทุกคนคลิปวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเพราะว่าพี่ไปกินข้าวนะน้องๆเดี๋ยวให้น้องๆตกเล่นกันไปดูดิฝั่งนู้นนะเขาตกตีกันอยู่นะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับทุกคนอ่ะเจอกัน EP หน้าถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย
ถ่ายไม่เป็นไรวะ
เนี่ยสบายสบายเลยเนี่ย เบาเลย
ดีเกินตีพูดเลยเดี๋ยวปล่อยได้แล้ว
อ่ะ
พี่
มันหนักเลย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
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 โหไอคิว
นี่มันเด็กโคง
ให้พี่คิวขี่หลังพี่เอิร์ธ
ไม่ไหวหรอก
<laughs>